มันไม่ผิดที่ชีวิตคุณจะเจอเรื่องแย่ๆ คนแย่ๆ สภาพแวดล้อมหรือสิ่งแย่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ มันไม่แปลกใช่ไหมครับที่คนเรามีทั้งสุขและทุกข์ แต่แน่นอนในเวลาที่แย่คุณคิดอย่างไรกับตัวเอง คุณให้ความหมายกับเรื่องนั้นอย่างไรกับตัวเองต่างหาก หมายความว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจะส่งคุณไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ คุณเชื่อไหมครับถ้าโอป้าเนี่ยไม่เจอปัญหาด้านการเงินและความรัก สิ่งนี้เองจะไม่จัดเรียงนะครับให้โอป้าเนี่ยต้องมาเป็นเทรนเนอร์แบบนี้เลย คุณเชื่อไหมครับโอป้าเนี่ยเป็นเทรนเนอร์มาครึ่งชีวิตเนี่ย17 ปีทำงานการตลาดการขายมาตลอด แต่เชื่อไหมพอเวลามีปัญหาด้านความรักและการเงิน เราลืมไปเลยอะว่าเราเก่ง เราลืมไปเลยว่าเราอยู่ในวิชาชีพนี้ ซึ่งแบบโอ้ใช้ความเชี่ยวชาญเราต้องใช้ความเก่งระดับไหน เราลืมไปเลยครับเห็นไหมเวลาที่สภาวะเราไม่ได้ เราลืมทุกอย่างเลยว่าเราเคยดีเคยเก่งเคยยอดเยี่ยมแค่ไหนตั้งแต่เด็กจนโต แน่นอนครับ แต่วันนี้เนี่ยโอป้าก็แค่โอบรับและแค่ยอมรับตัวเองใหม่ครับว่า ทุกเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่ทุกเรื่องมันก็สามารถตีความหมายใหม่ได้ ถ้าไม่มีเรื่องการเงินและความรักอาจจะไม่มีโอป้าเนี่ยที่ไปฝ่าฟันในการเรียน NLP หรือเรียนคลาส Business ต่างๆ จนตอนนี้โอป้าเป็นเทรนเนอร์มืออาชีพแล้วถูกไหมครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจะส่งคุณไปยังจุดที่ดีกว่าเสมอ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องหาความหมายและบทเรียนว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณอาจจะเห็นตัวเองมากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยโอป้าเป็นคนติดเหล้านะครับ แล้วก็ติดเพื่อนแล้วก็ไปปาร์ตี้ พบเจอได้ที่ตามผับตามบาร์หรือแบบแหล่งปาร์ตี้ต่างๆ เจอได้หมดเลยครับ แต่แน่นอนครับ วันนี้เองเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยปัญหาที่เรียกว่าสิ่งแย่ๆเนี่ยมันจัดเรียงให้โอป้าเป็นคนใหม่ครับโอป้ารักครอบครัวมากขึ้น พูดดีกับทุกคนในบ้าน ไม่เหวี่ยงแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนขี้เหวี่ยงหงุดหงิดใส่คนในบ้านเวลาใครขอเงินก็จะโวยวายเพราะว่าเราไม่มีเงินให้ไง แต่ตอนนี้นะครับเรารู้สึกว่าเราเคารพตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น สงบ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้น รวมถึงทำงานที่ตัวเองรัก เห็นไหมครับพอโอป้ากลับไปจำให้ได้ว่าโอป้าเป็นใครโอป้ากลับมาเป็นเทรนเนอร์อีกครั้ง ในวันนี้โอป้าเป็นเทรนเนอร์มืออาชีพแล้วนะครับโอป้าเองเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าไม่มีเรื่องไหนแย่ยกเว้นแต่ว่าเราจะมองว่ามันแย่อยู่ตลอดไป ถ้าวันนี้มันไม่แย่ล่ะ แต่เรื่องแย่นั้นกลายเป็นของขวัญล่ะ เราจะทำยังไง แน่นอนครับ เราก็ต้องเปิดรับบางทีเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเข็มทิศชีวิตของคุณ มันเป็นสิ่งที่มันจัดเรียงตัวคุณให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม มันจะจัดเรียงคุณให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ขอเพียงแค่คุณตีความหมายถูกครับ ใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยเลยครับ โอปป้าอีสานมาสโกต NLP สวัสดีครับ